คือลองไล่ๆดูเนี่ยนะครับคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็เพิกเฉยทั้งทั้งที่เหตุการณ์เนี่ยผ่านกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ อย่างที่คุณสุปานพูดไปแล้วคือตัวผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับแล้วจากผู้อำนวยการโรงเรียนไปไหนล่ะไปที่ศึกษาธิการจังหวัด มุกดาหาร
อืม
ศึกษาธิการเขต สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ไปที่ไหนไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ยี่สิบสอง แล้วก็ไปที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครู
ครับ
และบุคลากรทางการศึกษากกคศ แล้วก็ไปที่สภาวิชาชีพครู
อืม
หกคนนี้ไม่เคยแอะอะไรเลยนะครับ
อ่า
แล้วผมลองมาส่องส่องดูว่าเฮ้ยทุกวันนี้ใครเป็นเลขาธิการเอกคส คุณอัมพรพิณสา เลขาธิการของของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูเนี่ยเป็นคนที่เวียนว่ายอยู่ในอีสานมาตลอดชีวิตราชการเลยนะก่อนที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในส่วนกลางเนี่ยอยู่อยู่ทางอีสานอยู่ที่เป็นคนพื้นเพยโสธรแล้วก็เป็นใช้ชีวิตครูอยู่แถวแถวยโสธรหนองคายละแวกนั้นทั้งนั้นเลยนครพนมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ก็ไม่หือไม่อืออะไรเลยคนหกคน
ครับ
ผม
ไม่แอะอะไรทั้งนั้น
ผมเนี่ยไม่อยากผมเนี่ยไม่อยากจะมองนะคุณศักดิ์ชัยว่าผู้ใหญ่เนี่ยไปมองว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องเฉพาะจุดเล็กๆเด็กมันเด็กเด็กเด็ก
แล้วยิ่ง ครับ เออ
เด็กไม่ดี
เขา
เด็กใจแตกเด็กใจแตก
เด็กใจแตก
เขาจะ
เออ
แต่เนี่ยเลยทำให้
มองอย่างนั้นจริงๆพี่ไพศาล
ครูเคยเขาเสียหายไปด้วย
ครับ
ใช่เขาจะมองอย่างนั้นจริงๆพี่ไพศาล
คือถ้าไปมองปัญหาอย่างเงี้ยนะผมว่ามันก็พลาดแล้วผิดแล้ว
เออ
คือผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะคนที่คลุกอยู่ในพื้นที่เนี่ยจะมองอย่างนั้นจริงๆพี่ไพศาลแล้วผมเคยได้ยินกับหูเรื่องแบบเนี้ย
ครับ อืม
มันมันก็เลยมันก็เลยเป็นมุมมองที่รู้สึกแบบเอ๊ะเราจะแก้กันยังไง
ครับ
ผมถึงบอกว่าถ้าจะแก้จริงๆไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นต้องรื้อกันทั้งระบบ
อืม ใช่ต้องยกเครื่องต้องสังคายนาใหญ่
ครับ
และที่สำคัญนะที่น่าเศร้ามากกว่านั้นนะเอ่อ เมื่อวันสองวันนี้มันมีเจ็ดสิบห้าองค์กร ที่ยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาให้กดดันให้เร่งแก้ปัญหานี้โดยเร็วนะผมก็ไปดูที่ไอ้เจ็ดสิบห้าองค์กรที่ไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยมันมีองค์กรวิชาชีพครูบ้างหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีเลยนะคุณสุปางพี่ไพศาล
ฮะ
ในเจ็ดสิบห้าองค์กรไม่มีองค์กรวิชาชีพครูอยู่ในนั้นเลยอ่ะ เฮ้ย
คือ
มัน
ถ้าถามว่าเพราะอะไรเนี่ยประเด็นแรกเนี่ยเขาจะมองแบบที่พี่ไพศาลมอง
มันเหมือน ครับ เออ
แล้วเขาจะไม่ใช้คำว่าเด็กใจแตก
ครับ
ผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเพราะมันหยาบ
เออ ครับอืม
เขาจะบอกโอ้ยเด็กพวกนี้
อืม อืม
เนี่ยแล้วดูซิกลายเป็นปัญหาเอาครูดีๆออกจากระบบ
อ่า
เขาจะมองกันอย่างนี้จริงๆนี่คือทัศนะของครูส่วนใหญ่ที่เวลามีปัญหาพวกนี้
ครับ ครับอืม
นะครับผมคุยกับ รุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็บอกว่าโอ้ยนี่ยังดียังแค่นักเรียน คุณลองสาวไปในในในวงการครูก็แต่โรงเรียนดิเขาบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยเลย
อ่าฮะ ครับ เออ
มันจะนัวเนียนุงนางไปหมดผู้บริหารโรงเรียนกับครูการเงิน
ครับ <laughs>
โอ้ย
เซ็กเซ็กในวงการศึกษาอ่าฮะ
นะผม คือผมผมเนี่ยต้องต้องต้องออกตัวอย่างนี้ว่าที่ที่รู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องที่แบบเนี้ยที่มันเป็นเรื่องที่มันนอกระบบเรื่องในมุมมืดของวงการครูเนี่ยเพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนๆเป็นครูอยู่เยอะ
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
นะครับแล้วตอนทำกิจกรรม ตอนอยู่บริษัทมือถือแห่งหนึ่งเนี่ยก็ประสานกับครูกับทางโรงเรียนไงก็จะมีโอกาสได้ไปนั่งคุยไป
ครับ อ่า
เขตเข่าคุยกันนะ ก็จะรู้เรื่องพวกนี้ดี
ครับ
นะฮะ
อืม
บางทีก่อนจะเข้าไปโรงเรียนไหนก็ต้องไปแวะนั่งอยู่ในร้าน เขาเรียกว่าร้านชำอ่ะ ในหมู่บ้านสักสองสามรอบก่อนร้านชำใกล้ๆโรงเรียนนะหนึ่งดูพฤติกรรมครูดูพฤติกรรมนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านเข้ามาซื้อของไง
อ่าฮะ ครับ อ่า ครับ
ชาวบ้านเข้ามาเขาต้องคุยกันนะ เราก็นั่งหลบๆมุมหน่อยแม่เป็นจุดเด่นเดี๋ยวก็ได้ยินเรื่องนู้นเรื่องนี้
ใช่ใช่ ครับ
บางทีไอ้โรงเรียนนี้ตกลงจะช่วยดีไหมเนี่ย
<laughs> ไปไปหาข้อมูลเชิงลึก
แต่ก่อนต้องเอาคอมพิวเตอร์ไปให้โรงเรียนไง
อ่าฮะ
ต้องเอาคอมพิวเตอร์ไปให้โรงเรียนไงก็ต้องไปดูก่อนไปแล้วจะใช้หรือเปล่าแล้วไอ้ความตื่นตัวเขาเป็นยังไงก่อนที่จะเข้าไปคุยกับโรงเรียนนะเรามีข้อมูลมาโรงเรียนนี้ต้องการคอมพิวเตอร์ขาดแคลน
ครับ เออ ครับ เออ
เด็กมีเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องไปทำข้อมูลเชิงลึกเนี่ย
ครับ ฮะ ใช่ใช่ใช่
มันมันก็จะเจอแบบเนี้ยแล้วแล้วถามว่า หลายคนบอกถ้าวงการครูบอกว่านี่เด็กมันใจแตกมีใช้คำสุภาพนะแบบน่ารักน่ารัก
อืม ครับ
แล้วก็
อ่าฮะ
ไม่ยอมรับข้อเท็จจริงและไม่ยอมผ่านะ
ครับ
กระทรวงศึกษาเหมือนกันผมคิดก็อยู่กันแบบนี้เดี๋ยวก็มีปูดมาอีก
อืม
ถามว่าในรอบห้าปีแบบมาเนี่ยเราเคยว่างเว้นจากข่าวครูกับเด็กนักเรียนไหม
อืมไม่เคยมีมาเป็นระลอกระลอก
แล้ว เปิดมาเนี่ย เปิดมาเนี่ยจะเปิดมาเนี่ยไปค้นย้อนหลังด้วยจะบอกว่าครูข่มขืนเด็กครูข่มขืนเด็ก
ครับ ครับ
อันนี้ผมก็ขอตำหนิเพื่อนร่วมวิชาชีพเหมือนกัน
อืม ครับ
คือพอนั้นแล้วแบบครูข่มขืนเด็กคือมันเป็นมันเป็นมันเป็นเรื่องของความน่า
อ่าฮะ อืม
ผู้ปกครองเขาต้องไปแจ้งอย่างนั้น
สนใจไง
ครับอืม
อ่า
คดีมันต้องเป็นรูปลักษณะนั้น
นี่แหละ กับ
อ่าฮะ
แต่แต่พอนั่นมาสาวลงไปเถอะมันจะมาอีหลอบนี้ทั้งหมดอ่ะ
ครับ เออ ครับ